สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกของเรานะคะ วันนี้เรามีข้อมูลชุดใหญ่เลยค่ะ เกี่ยวกับมัทฉะ ทั้งบทความงานวิจัยแล้วก็มีโน้ตต่างๆ ที่เราไปรวบรวมมานะคะ เราจะมาลองกลั่นกรองกันค่ะว่า ผงชาเขียวสีสวยๆ ที่หลายคนชอบเนี่ย มันมีอะไรน่าสนใจซ่อนอยู่ แล้ววิทยาศาสตร์จริงๆ เนี่ยบอกอะไรเราเกี่ยวกับประโยชน์ของมันบ้าง
ครับ สวัสดีครับ ก็มัทฉะหรือมัทฉะนะครับ เป็นผงชาเขียวจากญี่ปุ่นที่กระบวนการผลิตเขาค่อนข้างพิถีพิถันมากนะครับ คือเริ่มตั้งแต่การปลูกในที่ร่มเลย อันเนี้ยจะช่วยให้ใบชามีสีเขียวเข้มขึ้น มีคลอโรฟิลล์สูง แล้วก็มีกรดอะมิโนสำคัญอย่าง L-theanine มากขึ้นด้วยครับ จากนั้นก็นำไปนึ่ง อบ แล้วก็บดจนละเอียด เป็นผงแบบที่เราเห็นกัน
อ๋อ ที่เขาบอกว่าพิเศษก็คือตรงที่เราดื่มทั้งใบเลยใช่ไหมคะ ไม่เหมือนชาทั่วไปที่แบบแค่แช่ใบ แล้วก็ดื่มแต่น้ำชา
ใช่เลยครับ ถูกต้องครับ การที่เราบริโภคทั้งใบในรูปผงแบบนี้เนี่ย มันทำให้เราได้รับสารสำคัญต่างๆ ที่อยู่ในใบชาแบบเต็มๆเลย คือมันเข้มข้นกว่าการดื่มน้ำชาจากการแช่ใบหลายเท่ามากๆครับ สารเด่นๆ ก็จะมีกลุ่มคาเทชิน โดยเฉพาะตัวที่ชื่อ ECGC ที่เขาว่ากันว่ามีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระสูงมาก รวมไปถึง L-theanine ที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็มีคาเฟอีนด้วยที่ช่วยให้ตื่นตัว ลักษณะเด่นๆ ก็คือสีเขียวสดๆ แล้วก็รสชาติที่เรียกว่าอูมามิ คือมันจะมีความกลมกล่อมนัวๆหน่อยอะครับ
อือหือ ฟังดูน่าสนใจ งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกกันเลยนะคะว่าจากข้อมูลที่เรามีเนี่ย มัทฉะมันมีดีอะไรบ้าง ทั้งตามที่เขาว่ากัน แล้วก็ที่วิทยาศาสตร์บอกจริง ๆ เริ่มจากจุดเด่นที่หลายคนพูดถึงกันเยอะๆเลยค่ะ คือเรื่องสารต้านอนุมูลอิสระ อันนี้มันทำงานยังไงกันแน่คะ
ครับ ประเด็นนี้สำคัญมากเลยครับ เพราะว่ามัทฉะเนี่ยถือเป็นแหล่งรวมสารต้านอนุมูลอิสระชั้นดีเลย โดยเฉพาะสารในกลุ่มที่เรียกว่าโพลีฟีนอล แล้วในกลุ่มนี้ก็มีคาเทชิน เป็นเหมือนพระเอกเลยครับ ซึ่งตัวที่เด่นที่สุดอย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือ EGCG ชื่อเต็มๆก็ Epigallocatechin gallate สารพวกนี้นะครับทำหน้าที่เหมือนหน่วยพิทักษ์เซลล์ในร่างกายเรา คอยไปดักจับอนุมูลอิสระหรือ free radicals ซึ่งเจ้าอนุมูลอิสระเนี่ยมันเป็นโมเลกุลที่ไม่เสถียรนะครับ มันจะคอยทำร้ายเซลล์ทำให้เซลล์เสื่อมสภาพ หรือเกิดภาวะที่เรียกว่า oxidative stress อธิบายง่ายๆ ก็คล้ายๆ กับการเกิดสนิมในร่างกายเรานั่นแหละครับ
โห เปรียบเทียบเห็นภาพเลยค่ะ แล้วที่บอกว่า EGCG มันผ่านแนวกั้นเลือดสมอง หรือ blood brain barrier ได้ อันนี้น่าทึ่งนะคะ มันหมายความว่าสารที่เราดื่มเข้าไปเนี่ย มันเข้าไปออกฤทธิ์ในสมองเราได้โดยตรงเลยเหรอคะ
ใช่ครับมันนั้นเป็นคุณสมบัติที่น่าสนใจมาก ๆ ของ EGCG เลย เพราะว่าแนวกั้นเลือดสมองเนี่ยเปรียบเสมือน ยามเฝ้าประตูที่เข้มงวดมากๆ คือไม่ใช่ทุกสารจะผ่านเข้าไปได้ง่าย ๆ การที่ EGCG ผ่านเข้าไปได้เนี่ย ก็เลยทำให้มันมีศักยภาพที่จะเข้าไปช่วยปกป้องเซลล์สมองโดยตรงได้ มันก็มีงานวิจัยนะครับที่เชื่อมโยงว่า EGCG อาจจะช่วยลดการสะสมของโปรตีนชนิดหนึ่ง ชื่อแอมิลอยด์เบต้าซึ่งโปรตีนตัวนี้แหละครับ ที่เขาพบว่ามันเกี่ยวข้องกับการเกิดโรคอัลไซเมอร์ แล้วนอกเหนือจากนั้นนะครับ สารกลุ่มคาเทชินโดยรวมๆเนี่ยก็ยังมีฤทธิ์ต้านการอักเสบด้วย ซึ่งการอักเสบเรื้อรังในร่างกายเนี่ยก็เป็นเหมือนรากฐานของโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหลาย ๆ ชนิดเลย ทั้งโรคหัวใจเบาหวาน ดังนั้นการที่มันช่วยลดการอักเสบได้ ก็ถือเป็นประโยชน์สำคัญอีกด้านหนึ่งครับ
ฟังดูมีกลไกที่น่าจะส่งผลดีต่อสมองชัดเจนเลยนะคะ แล้วถ้าพูดถึงเรื่องความจำหรือว่าประสิทธิภาพการทำงานของสมองโดยรวมล่ะคะ ข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยมันสนับสนุนเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ มีข้อมูลที่น่าสนใจหลายส่วนเลยครับ ถ้าดูในสัตว์ทดลองอย่างเช่นในหนูทดลองเนี่ย มีการศึกษาพบว่าการให้สารสกัดจากมัทฉะในปริมาณที่คำนวณได้ประมาณ20ถึง40 มิลลิกรัม ต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัม พบว่ามันสามารถช่วยป้องกันการเสื่อมของเซลล์ประสาทได้ แล้วก็ช่วยปรับปรุงการทำงานของระบบสารสื่อประสาทที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ต่อการเรียนรู้และก็ความจำ ผลที่ได้ก็คือ หนูทดลองเนี่ยมีการเรียนรู้แล้วก็จดจำที่ดีขึ้นครับ
อือันนั้นคือในหนูทดลองนะคะ แล้วพอเขามาศึกษาในคนจริงๆล่ะคะ ผลลัพธ์มันเป็นยังไงบ้าง มันชัดเจนเหมือนกันไหมคะ
การศึกษาในคนก็มีครับ แล้วก็ให้ผลที่น่าสนใจนะครับ แต่ก็มีความซับซ้อนอยู่บ้างเหมือนกัน มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่เป็นแบบสุ่ม แล้วก็มีกลุ่มควบคุม หรือ RCT Randomized Controlled Trial ซึ่งถือว่ามีความน่าเชื่อถือค่อนข้างสูง เขาทำในผู้สูงอายุนะครับ ที่มีภาวะรู้คิดบกพร่องเล็กน้อย หรือ Mild Cognitive Impairment MCI ทำนานถึง 12 เดือนเลย กลุ่มที่ดื่มผงมัทฉะ 2 กรัมต่อวันเนี่ย พบว่ามีคะแนนด้าน Social Cognition ดีขึ้นอย่างมีนัยสำคัญเลย เมื่อเทียบกับกลุ่มที่ได้ยาหลอก
Social cognition มันหมายถึงอะไรคะ ใช่เรื่องความจำโดยตรงหรือเปล่าคะ
ไม่เชิงว่าเป็นความจำโดยตรงซะทีเดียวครับ Social Cognition เนี่ยคือความสามารถในการรับรู้แล้วก็ตีความสัญญาณทางสังคมต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น การอ่านอารมณ์จากสีหน้า ท่าทางของคนอื่น ซึ่งมันเป็นทักษะที่สำคัญมากๆเลยในการเข้าสังคม การที่มัทฉะช่วยเรื่องนี้ได้เนี่ยก็นับว่าเป็นมุมที่น่าสนใจมากๆครับ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องการจำข้อมูลจำตัวเลขจำชื่อ แต่มันคือความสามารถในการเข้าใจปฏิสัมพันธ์ทางสังคมรอบๆตัวเรานี่แหละครับ
โห ประเด็นเรื่อง social cognition นี่น่าสนใจจริง ๆ ด้วยค่ะ เพราะมันเป็นแง่มุมที่ซับซ้อนกว่า แค่เรื่องจำเก่งขึ้นนะคะ แล้วในการทดลองนั้นเขามีการทดสอบด้านอื่น ๆ อีกไหมคะ
มีครับ ในงานวิจัยเดียวกันนั้น เขาก็ดูเรื่องคุณภาพการนอนหลับด้วยครับ พบว่ากลุ่มที่ดื่มมัทฉะเนี่ยมีแนวโน้มที่คะแนนในแบบประเมินคุณภาพการนอนที่ชื่อ Pittsburgh Sleep Quality Index หรือ PSQI เนี่ยลดลง ซึ่งคะแนนลดลงก็หมายถึงคุณภาพการนอนที่ดีขึ้นนะครับ แต่ก็น่าสังเกตอย่างหนึ่งว่า ในด้านการทดสอบความสามารถทางสมองโดยรวมอื่น ๆ อย่างเช่นการทดสอบความจำโดยตรง หรือด้านอื่น ๆ เนี่ยอาจจะยังไม่เห็นความแตกต่างที่ชัดเจนมากนักในการศึกษานี้ครับอ้อแล้วก็มีอีกงานวิจัยหนึ่งครับทำในผู้สูงอายุที่เป็นผู้หญิง อันนี้ทำ 12 สัปดาห์ พบว่ากลุ่มที่ได้รับมัทฉะมีคะแนนโมคาหรือ Montreal Cognitive Assessment ดีขึ้นกว่ากลุ่มควบคุมอย่างมีนัยสำคัญทางสถิติครับ ซึ่งตัวโมคาเนี่ยเป็นแบบทดสอบมาตรฐานที่ใช้วัดภาพรวมการทำงานของสมองในหลาย ๆ ด้านเลย ทั้งความจำ สมาธิ การบริหารจัดการ การใช้ภาษา การรับรู้มิติสัมพันธ์ ก็ถือเป็นสัญญาณที่ดีนะครับว่ามัทฉะอาจจะช่วยส่งเสริมการทำงานของสมองโดยรวมได้
มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ไหมคะ หรือว่าเป็นแค่ฤทธิ์ของคาเฟอีนเฉยๆ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ จริง ๆ แล้วมันซับซ้อนกว่าแค่เรื่องคาเฟอีนอย่างเดียวนะครับ คือมัทฉะเนี่ยมีความพิเศษตรงที่มันมีทั้งคาเฟอีน ซึ่งแน่นอนว่าช่วยกระตุ้นให้ตื่นตัว แต่ในขณะเดียวกันมันก็มี L-theanine นะซึ่งเป็นกรดอะมิโนที่ช่วยให้รู้สึกสงบ ผ่อนคลาย แต่ไม่ทำให้ง่วงซึม เหมือนสองตัวนี้มันทำงานร่วมกันได้แบบน่าทึ่งมากครับ มีงานศึกษาที่พบว่าการได้รับคาเฟอีนและ L-theanine ร่วมกันแบบที่พบในมัทฉะเนี่ยแหละครับ มันช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของสมาธิ attention แล้วก็ความสามารถในการทำงานภายใต้สภาวะกดดันหรือความเครียด ได้ดีกว่าการได้รับคาเฟอีนเพียงอย่างเดียวซะอีกครับ มันเหมือนเป็นการให้พลังงานที่นิ่งขึ้น แล้วก็โฟกัสได้ดีกว่า ไม่ค่อยมีอาการกระวนกระวายหรือใจสั่น เท่ากับการดื่มกาแฟเข้มๆ ในบางคนนะครับ
โอ้โห เหมือนได้ทั้งความตื่นตัว ได้สมาธิ แต่ก็นิ่งขึ้นด้วย เออ อันนี้น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ สรุปก็คือมีศักยภาพนะคะ ทั้งเรื่องการป้องกันความเสื่อม แล้วก็เรื่องเสริมประสิทธิภาพการทำงานของสมองด้วย แต่ก็ยังต้องการข้อมูลเพิ่ม โดยเฉพาะการศึกษาในคนที่เป็นระยะยาวๆ ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ศักยภาพเนี่ยมีให้เห็นชัดเจน แต่การจะยืนยันผลในระยะยาว แล้วก็ในประชากรกลุ่มต่างๆ เนี่ย ก็ยังต้องอาศัยงานวิจัยเพิ่มเติมอีกมากครับผม
ค่ะ เรื่องสมองกับอารมณ์นี่เชื่อมโยงกันน่าสนใจนะคะ โดยเฉพาะเรื่อง L-theanine ที่ช่วยเรื่องผ่อนคลาย แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่คนมักจะถามถึงมัทฉะกันเยอะมากๆเลย ก็คือเรื่องเกี่ยวกับการเผาผลาญพลังงาน การควบคุมน้ำหนักนี่แหละค่ะ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยบอกว่ามันช่วยได้จริงไหมคะ
ครับ เป็นอีกด้านที่ได้รับความสนใจเยอะจริง ๆ ครับเรื่องนี้ ข้อมูลจากหลาย ๆ งานศึกษาก็ชี้ไปในทิศทางที่ค่อนข้างบวกนะครับ มีรายงานว่าสารสำคัญในมัทฉะโดยเฉพาะเจ้า ECGC เนี่ยอาจจะช่วยเพิ่มกระบวนการออกซิเดชันของไขมัน หรือ Fat Oxidation พูดง่าย ๆ ก็คือการเผาผลาญไขมันเอามาใช้เป็นพลังงานนั่นเอง แล้วก็อาจจะช่วยเพิ่มการใช้พลังงานโดยรวมของร่างกาย หรือ energy expenditure ด้วยครับ ผลลัพธ์ที่คาดหวังก็คืออาจจะช่วยลดการสะสมไขมันในร่างกายได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อทำควบคู่ไปกับการออกกำลังกาย มีบางงานศึกษานะครับที่พบว่าคนที่ดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเทชินจากชา ก่อนออกกำลังกายเนี่ยมีอัตราการเผาผลาญไขมันที่สูงกว่ากลุ่มที่ไม่ได้ดื่มครับ
อ๋อ หมายความว่าถ้าดื่มมัทฉะแล้วไปออกกำลังกายเนี่ย ก็น่าจะช่วย burn ไขมันได้ดีขึ้นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
มีแนวโน้มเป็นไปได้ครับ แต่ต้องเน้นย้ำนิดนึงนะครับว่ามัทฉะเนี่ยไม่ใช่ยาวิเศษลดน้ำหนักนะครับ มันเป็นเพียงแค่ตัวช่วยเสริมที่อาจจะทำงานได้ดีขึ้น เมื่ออยู่ในบริบทของไลฟ์สไตล์ที่active อยู่แล้ว แล้วก็ใส่ใจเรื่องอาหารการกินโดยรวมด้วยครับ
เข้าใจเลยค่ะ ไม่ใช่ทางลัดเนาะ แล้วเรื่องน้ำตาลในเลือดล่ะคะ มีผลด้วยไหม เพราะอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญ เรื่องสุขภาพแล้วก็การควบคุมน้ำหนักเหมือนกัน
เกี่ยวข้องเลยครับ มีข้อมูลสนับสนุนว่า มัทฉะอาจจะมีส่วนช่วยในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วย การศึกษาทั้งในสัตว์ทดลอง แล้วก็บางส่วนในมนุษย์นะครับ พบว่าการบริโภคชาเขียวหรือสารสกัดคาเทชินเนี่ยอาจจะช่วยปรับปรุงความไวของอินซูลิน หรือ insulin sensitivity คือทำให้เซลล์ในร่างกายเราตอบสนองต่อฮอร์โมนอินซูลินได้ดีขึ้น ซึ่งอินซูลินเนี่ยทำหน้าที่นำน้ำตาลเข้าเซลล์ไปใช้เป็นพลังงาน ถ้าเซลล์เราไวต่ออินซูลิน มันก็จะช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีขึ้น ซึ่งก็จะไปช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดภาวะดื้ออินซูลิน แล้วก็โรคเบาหวานประเภท 2 ในระยะยาวได้ครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีข้อมูลปลีกย่อยอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกเช่น อาจจะช่วยเรื่องการปรับตัวของกล้ามเนื้อหลังการออกกำลังกาย หรือ muscle adaptation ช่วยลดความเสียหายหรือความเครียดของกล้ามเนื้อได้ แล้วก็มีบางการศึกษาในสัตว์ที่ชี้ว่าอาจจะช่วยลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลซึ่งเป็นฮอร์โมนที่ร่างกายหลั่งออกมาเวลาเราเครียดๆได้ด้วยครับ
โอ้โห นี่ครอบคลุมไปถึงระดับฮอร์โมน การฟื้นตัวของกล้ามเนื้อเลยนะคะ ดูเหมือนประโยชน์จะมีหลากหลายมิติมาก ๆ เลยค่ะ นอกเหนือจากเรื่องสมอง อารมณ์ แล้วก็เมตาบอลิซึมแล้วเนี่ย ยังมีด้านอื่น ๆ อีกไหมคะ ที่ข้อมูลของเราพูดถึงเอาไว้
มีอีกหลายด้านเลยครับ ที่กำลังมีการศึกษา แล้วก็พบผลที่น่าสนใจครับ ยกตัวอย่างเช่น อย่างแรกเลยคือ สุขภาพหัวใจและหลอดเลือดครับ สารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็สารต้านการอักเสบในมัทฉะเนี่ยก็น่าจะมีส่วนช่วยปกป้องระบบหัวใจและหลอดเลือดของเราได้ มีข้อมูลที่ชี้ว่าอาจจะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลชนิดไม่ดี หรือ LDL แล้วก็ไตรกลีเซอไรด์ลงได้ รวมถึงช่วยลดการอักเสบที่ผนังหลอดเลือด ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นปัจจัยเสี่ยงสำคัญของโรคหัวใจครับ
อือหือ ค่ะ
อย่างที่ 2 คือ ระบบทางเดินอาหารและจุลินทรีย์ในลำไส้ หรือ gut microbiome เรื่องนี้กำลังมาแรงมาก ๆ เลยครับช่วงนี้ มีข้อสังเกตเบื้องต้นว่าสารโพลีฟีนอลในมัทฉะ อาจจะทำหน้าที่คล้ายๆ prebiotics คือเป็นอาหารให้กับจุลินทรีย์ชนิดดีในลำไส้ของเรา ซึ่งก็จะช่วยปรับสมดุลของ gut microbiome ให้ดีขึ้น อันนี้ก็จะส่งผลต่อสุขภาพโดยรวมได้หลายอย่างเลย ตั้งแต่ระบบย่อยอาหาร ระบบภูมิคุ้มกัน ไปจนถึงสมองเลยครับ
ว้าว เชื่อมโยงไปถึงสมองได้ด้วย
ครับผม อย่างที่ 3 ผิวพรรณและความงาม อันนี้หลาย ๆ คนน่าจะเคยเห็นกัน ด้วยความที่มันอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระเยอะมาก มัทฉะก็เลยถูกนำมาใช้ในผลิตภัณฑ์ดูแลผิวเยอะแยะเลย เขาก็เชื่อกันว่าอาจจะช่วยปกป้องผิวจากความเสียหายจากรังสี UV ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอย แล้วก็ลดการอักเสบที่เกี่ยวข้องกับปัญหาสิว หรือโรคผิวหนังบางชนิดได้ แต่ต้องบอกว่าส่วนใหญ่ยังเป็นข้อมูลจากการใช้ภายนอก หรือการทดลองในห้องปฏิบัติการเป็นหลักนะครับเรื่องผิวพรรณเนี้ย
ค่ะค่ะ
แล้วก็สุดท้ายครับฤทธิ์ต้านมะเร็ง ประเด็นนี้มีความคาดหวังสูงมาก แต่ก็ต้องระมัดระวังในการสื่อสารมากๆครับ คือมีการศึกษาในหลอดทดลอง หรือ in vitro แล้วก็ในสัตว์ทดลองหลายชิ้นเลย ที่แสดงให้เห็นว่าสารสกัดจากชาเขียว โดยเฉพาะ EGCG เนี่ย มันมีฤทธิ์ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งบางชนิดได้ หรือไปกระตุ้นให้เซลล์มะเร็งมันตายได้ อย่างไรก็ตามต้องย้ำนะครับว่าผลในห้องทดลองหรือในสัตว์ทดลองเนี่ยไม่สามารถนำมาสรุปเป็นผลในมนุษย์ได้โดยตรงจำเป็นต้องมีการวิจัยทางคลินิกในคนอีกเยอะมากๆ เพื่อยืนยันประสิทธิภาพ และก็ประเมินความปลอดภัยในบริบทของการป้องกันหรือรักษามะเร็งจริง ๆ ครับ
อืม ฟังดูเหมือนว่าศักยภาพมันมีเยอะมากๆนะคะ แต่ก็ต้องย้ำอย่างที่คุณบอกว่าหลาย ๆ ด้านโดยเฉพาะเรื่องมะเร็งเนี่ย หลักฐานในคนจริง ๆ ยังต้องรอดูกันต่อไปอีกเยอะเลย พูดถึงข้อจำกัดแล้ว แน่นอนว่าทุกอย่างมันก็มีสองด้านเสมอเนาะ การดื่มมัทฉะเนี่ยมันมีข้อควรพิจารณาหรือว่าข้อควรระวังอะไรบ้างไหมคะ
ครับ เป็นประเด็นที่ต้องให้ความสำคัญไม่แพ้เรื่องประโยชน์เลยครับ มีหลายอย่างที่ควรจะทราบไว้เหมือนกัน อย่างแรกเลยคือข้อมูลในคนอย่างจำกัดอย่างที่เราคุยกันไปครับ แม้จะมีผลบวกในหลาย ๆ ด้าน แต่การศึกษาในมนุษย์ โดยเฉพาะการศึกษาขนาดใหญ่และก็ระยะยาวเนี่ยยังมีไม่มากนัก ผลลัพธ์บางอย่างก็ค่อนข้างเฉพาะเจาะจง อย่างเช่นการทดลอง 12 เดือนที่เราคุยกัน ที่พบว่าดีต่อ social cognition แต่กลับไม่พบความต่างด้านโมกาหรือความจำด้านอื่นที่ชัดเจน อันนี้ก็ทำให้การสรุปผลอย่างต้องระมัดระวังอยู่ครับ
ค่ะ
ข้อ 2 คือ ปริมาณที่เหมาะสมครับ ไม่ใช่ว่าดื่มเยอะๆ แล้วจะยิ่งดีเสมอไป งานวิจัยส่วนใหญ่มักจะใช้ผงมัทฉะประมาณ 2-4 กรัมต่อวัน การบริโภคมากเกินไป อาจจะไม่ให้ประโยชน์เพิ่มขึ้น แถมอาจจะเจอผลข้างเคียงจากคาเฟอีน หรือสารอื่น ๆ ได้ครับ
อืม ค่ะ
ข้อ 3 คือ ปริมาณคาเฟอีน อันนี้สำคัญสำหรับบางคนเลย มัทฉะมีคาเฟอีนนะครับ แม้ว่าจะมี L-theanine มาช่วยปรับสมดุลก็จริง แต่ถ้าดื่มมากเกินไป หรือดื่มผิดเวลาเช่น ใกล้เวลานอนหรือเป็นคนที่ไวต่อคาเฟอีนอยู่แล้วเนี่ย ก็อาจจะมีอาการใจสั่น กระวนกระวาย นอนไม่หลับได้ ถ้าให้เทียบง่ายๆ ปริมาณคาเฟอีนในมัทฉะ 1 ช้อนชา หรือประมาณ 2 กรัมเนี่ย อาจจะพอๆกับเอสเปรสโซ่ช็อตอ่อนๆ หรือกาแฟดำประมาณครึ่งแก้วครับผม
อ๋อ ก็ไม่น้อยเลยนะคะ
ครับ ไม่น้อยครับ ข้อ 4 คือการรบกวนการดูดซึมธาตุเหล็ก อันนี้หลายคนอาจจะไม่ค่อยทราบกัน คือในชามันมีสารกลุ่มแทนนิน ซึ่งสารตัวนี้มันสามารถไปจับกับธาตุเหล็ก โดยเฉพาะธาตุเหล็กที่มาจากพืช หรือ non-heme iron นะครับทำให้ร่างกายเราดูดซึมไปใช้ได้น้อยลง ดังนั้นถ้าเราต้องการธาตุเหล็กจากมื้ออาหาร หรือว่าทานอาหารเสริมธาตุเหล็กอยู่เนี่ย ก็ควรจะเลี่ยงการดื่มมัทฉะพร้อมกับมื้ออาหาร หรือเว้นเวลาห่างสัก 1-2 ชั่วโมง ก่อนหรือหลังอาหารจะดีกว่าครับ
โอ้ อันนี้สำคัญเลยค่ะ เพิ่งทราบเลย
ครับ ข้อ 5 คือคุณภาพและการเก็บรักษาครับ สารสำคัญในมัทฉะโดยเฉพาะคาเทชินเนี่ย มันค่อนข้างไวต่อปัจจัยภายนอก ถ้าผงมัทฉะมันเก่า เก็บไม่ดี โดนอากาศ โดนความชื้น โดนแสงแดด คุณภาพและก็ประโยชน์มันก็จะลดลงไปเยอะเลย ควรเก็บในภาชนะที่ปิดสนิท ทึบแสงแล้วก็เก็บในที่แห้งและเย็นครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายคือข้อควรระวังเฉพาะบุคคลครับ ผู้ที่มีปัญหาเรื่องโรคตับ โรคไต ความดันโลหิตสูงที่ยังควบคุมไม่ได้ หรือมีภาวะสุขภาพอื่นๆ รวมถึงคุณผู้หญิงที่ตั้งครรภ์หรือกำลังให้นมบุตร ควรจะปรึกษาแพทย์ก่อนนะครับ ก่อนที่จะบริโภคมัทฉะเป็นประจำ เพื่อประเมินความเหมาะสมและความปลอดภัยสำหรับตัวเองครับ
โห ข้อมูลข้อควรระวังนี่ละเอียดแล้วก็สำคัญมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการรบกวนธาตุเหล็กกับเรื่องคาเฟอีนนี่น่าสนใจมากเลย งั้นถ้าสมมติว่าเราอยากจะลองดื่มมัทฉะเพื่อให้ได้ประโยชน์โดยที่ลดความเสี่ยงต่างๆ ลงเนี่ย มีคำแนะนำในการเลือกซื้อหรือว่าการดื่มอย่างไรบ้างคะ
ครับ มีเคล็ดลับง่ายๆที่พอจะช่วยได้ครับ อย่างแรกเลยคือการเลือกคุณภาพครับ อาจจะลงทุนกับผงมัทฉะคุณภาพดีหน่อยจะดีกว่าครับ โดยทั่วไปเนี่ยเกรดที่เรียกว่าเกรดพิธีชงชา หรือ ceremonial grade จะมีคุณภาพสูงสุด สีจะเขียวสด รสชาติจะไม่ขมจัด แต่ราคาก็ค่อนข้างสูงตามไปด้วย อาจจะลองเป็นเกรดรองลงมา เช่นเกรดพรีเมียม premium grade หรือลาเต้เกรดที่คุณภาพดีๆหน่อยก็ได้ครับ เลือกจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เก็บเกี่ยวใหม่ๆหน่อยก็จะดีครับ
อืม ค่ะ
2 คือเริ่มแต่น้อยครับสำหรับคนที่ไม่เคยดื่มเลย อาจจะลองเริ่มที่ปริมาณน้อยๆก่อน แค่ครึ่งช้อนชาหรือประมาณ 1 กรัม ต่อน้ำ1แก้ว แล้วก็สังเกตอาการตัวเองดู ถ้าไม่มีปัญหาอะไร ค่อยๆ เพิ่มปริมาณได้ แต่ก็ไม่ควรจะเกินสัก 2-3 ช้อนชาต่อวัน หรือประมาณ 4-6 กรัมสำหรับคนทั่วไปนะครับ
ค่ะ
3 คือเลือกเวลาดื่มครับ ช่วงเวลาที่น่าจะดีที่สุดก็คือช่วงเช้า หรืออาจจะเป็นช่วงก่อนบ่าย เพื่อให้ได้ประโยชน์จากคาเฟอีนในการทำงาน หรือทำกิจกรรมต่างๆ แล้วก็เป็นการหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อการนอนหลับในตอนกลางคืนด้วยครับ
ใช่เลยค่ะ
4 คือเว้นระยะจากมื้ออาหารอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ครับ เพื่อไม่ให้ไปรบกวนการดูดซึมธาตุเหล็ก ก็ควรจะดื่มห่างจากมื้ออาหารนั้นสัก 1-2 ชั่วโมง หรือดื่มระหว่างมื้อแทนก็ได้ครับ 5 คือมองเป็นส่วนหนึ่งของไลฟ์สไตล์ครับ คืออย่าไปคาดหวังว่ามัทฉะจะเป็นยาวิเศษอะไรขนาดนั้น มันจะให้ผลดีที่สุดเมื่อมันเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพโดยรวมอยู่แล้ว คือทานอาหารหลากหลาย ออกกำลังกายสม่ำเสมอ พักผ่อนให้เพียงพอ จัดการความเครียดได้ดี
ค่ะ ต้องทำควบคู่กันไป
ใช่ครับ และข้อสุดท้ายประยุกต์ใช้แต่ต้องระวังครับ เดี๋ยวนี้คนนิยมนำมัทฉะไปผสมในเครื่องดื่มหรือขนมเยอะมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เช่น มัทฉะลาเต้ สมูทตี้ ไอศครีม เค้กอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันก็เป็นวิธีที่น่าสนใจนะครับ แต่ต้องระวังเรื่องปริมาณน้ำตาล นม หรือครีมที่เราเติมเข้าไปด้วย เพราะมันอาจจะกลายเป็นเพิ่มแคลอรี่ แล้วก็ไปลดทอนประโยชน์ด้านสุขภาพไปได้ง่าย ๆ เลย ถ้าอยากได้ประโยชน์แบบเต็มๆจริงๆเนี่ย การชงดื่มกับน้ำเปล่าอาจจะร้อนหรือเย็นก็ได้ น่าจะดีที่สุดครับผม
ได้เลยค่ะ ได้ทั้งวิธีเลือกวิธีดื่ม แล้วก็ข้อควรระวังต่างๆ ครบถ้วนเลยนะคะ วันนี้สรุปได้ว่ามัทฉะเนี่ยเป็นเครื่องดื่มที่มีเรื่องราว มีความพิถีพิถัน แล้วก็จากข้อมูลที่เราสำรวจกันมา ก็พบว่ามีศักยภาพที่น่าสนใจในหลาย ๆ ด้านเลย ทั้งการเป็นแหล่งสารต้านอนุมูลอิสระชั้นเยี่ยม ที่อาจจะส่งผลดีต่อสมอง อารมณ์ การเผาผลาญแล้วก็สุขภาพโดยรวมด้วย แต่ก็ต้องบริโภคอย่างเข้าใจนะคะ มีสติเลือกคุณภาพ ปริมาณ แล้วก็เวลาที่เหมาะสม รวมถึงต้องตระหนักถึงข้อจำกัด แล้วก็ข้อควรระวังต่างๆ ด้วย
ถูกต้องเลยครับ และผมก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยมุมมองที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งอาจจะนอกเหนือไปจากเรื่องสารเคมีโดยตรงที่เราคุยกันมา ลองคิดดูว่าพิธีกรรม หรือความตั้งใจ ความใส่ใจในกระบวนการเตรียมแล้วก็ชงมัทฉะแบบดั้งเดิมของญี่ปุ่นเนี่ยครับ มันอาจจะมีส่วนช่วยสร้างสภาวะทางจิตใจที่สงบ มีสมาธิ ซึ่งมันอาจจะส่งผลต่อความรู้สึกผ่อนคลาย หรือประโยชน์ต่อสุขภาพที่ผู้ดื่มรับรู้ได้ นอกเหนือไปจากกลไกทางชีวเคมีอย่างเดียวที่เราคุยกันมาหรือเปล่า อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับ ชวนให้ลองนำไปขบคิดกันต่อ ว่าจริง ๆ แล้วประสบการณ์ของการดื่มมัทฉะเนี่ย มันอาจจะมีความหมายมากกว่าแค่สารออกฤทธิ์ที่อยู่ในผงชาก็ได้นะครับ
เป็นมุมมองที่ชวนคิด
ต่อยอดจริง ๆ ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะสำหรับข้อมูลเชิงลึก แล้วก็การวิเคราะห์ที่ครอบคลุมมาก ๆ เลยค่ะวันนี้
ยินดีมากครับ